ค่ะ อันนี้เป็นมีดสไลด์แบบกล่องเรียบขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เราจะมาลองสไลด์กล้วยกันเนาะ อันนี้ตัวกล่องก็จะใหญ่มากเลยนะคะ สิบเอ็ดจุดห้า เซน ใส่กล้วยเลยค่ะ อันนี้วัตถุดิบเรามีน้อยนะคะ มีแค่นี้เนาะ เราก็จะลองให้ลูกค้าดู อันนี้จะเป็นมีดเรียบหนึ่งคมนะคะ ขนาดใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า เซน สไลด์เลยค่ะ ใบมีดเราปรับหนาบางได้นะคะ ตัวงานเป็นงานไม้สักแท้ ใบมีดสแตนเลสอย่างดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้วัตถุดิบเรามีน้อยเนาะ แผ่นสวยค่ะ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะคะ ลูกค้า อันนี้แป๊บเดียวหมดแล้วเนาะ อันนี้มันก็จะใหญ่นะคะ ใส่ใส่ของได้เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ